และแล้วนะครับทีมชาติอังกฤษก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับพวกเขาก็แพ้กับทางสเปนไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามการคาดการณ์เลยครับในเกมรอบชิงครับอังกฤษตั้งรับแล้วก็รอสวนครับแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นสเปนเลยครับที่มีเกมรุกที่ดีกว่าหลากหลายกว่าและพวกเขาก็เป็นฝ่ายชนะอังกฤษไปคว้าแชมป์สมัยที่สี่ได้สำเร็จนะครับ พูดถึงทีมชาติอังกฤษครับในการแข่งขันยูโรครั้งนี้ครับก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้นครับพวกเขาเป็นทีมที่น่าจับตามองมากๆครับแล้วอังกฤษครับก็ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของการคว้าแชมป์ในรายการนี้นะครับด้วยความที่มีผู้เล่นอย่างแฮร์รี่เคนครับดาวซัลโวของยุโรปในฤดูกาลที่ผ่านมาครับมีนักเตะที่ฟอร์มดีมากๆอย่างบูกาโยซาก้านะครับแล้วก็มีนักเตะอย่างจูดเบลลิงแฮมครับมีโอกาสในการลุ้นรางวัลบัลลงดอร์และก็เป็นนักเตะที่ถือว่าผลงานช่วงหลังนี้ดีมากๆครับจูดเบลลิงแฮมครับมีนักเตะอย่างฟิลโฟเดนครับนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกครับมีดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างโคพาลเมอร์มีนักเตะ แดนกลางที่วันว่าดีที่สุดในโลกณเวลานี้อย่างดีแคลนไรท์มีนักเตะพรสวรรค์สูงนะครับอย่างคอบบี้ไมนูนะครับมีนักเตะอย่างจอห์นสโตนนะครับคอยปักหลักในเกมรับเช่นเดียวกับคลายวอลเกอร์ครับอังกฤษชุดนี้ถือว่าขุมกำลังครับดีทั้งตัวจริงแล้วก็ดีทั้งตัวสำรองซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในยูโรครั้งนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอังกฤษลงเล่นในยูโรครั้งนี้นะครับในเกมนัดเปิดสนามครับก็ถือว่าไม่ค่อยประทับใจแฟนบอลเท่าไหร่นะครับพวกเขาสามารถเอาชนะเซอร์เบียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับชนะจริงครับแต่รูปแบบฟอร์มการเล่นครับอังกฤษเล่นได้อย่างน่าผิดหวังโดยเฉพาะแผงเกมรุกครับแฮร์รี่เคนบูกาโยซาก้าฟิลโฟเดนจูดเบลลิงแฮมเล่นด้วยกันไม่ได้ลงตัวเหมือนกับที่หลายๆคนคาดการณ์กันนะครับอังกฤษเลยชนะเซอร์เบียไปแค่ หนึ่งศูนย์ จากนั้นนะครับในนัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มครับพวกเขาเจอเดนมาร์กสุดท้ายก็เป็นอังกฤษที่ไม่สามารถชนะเดนมาร์กได้นะครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งสุดท้ายนะครับในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับอังกฤษก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับสโลวีเนียไป ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่โชคดีพอนะครับที่อังกฤษแต้มพวกเขายังดีพอต่อการเป็นแชมป์กลุ่ม ซี ครับทำให้อังกฤษครับไปอยู่ในสายที่ถือว่าไม่ได้หนักมากครับแล้วก็อังกฤษครับในการเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาก็ชนะสโลวาเกียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษครับทั้งๆที่ดูจากรายชื่อทีมนะครับอังกฤษควรจะเหนือสโลวาเกียแบบชนิดที่ว่าควรจะชนะได้ใน เก้าสิบ นาทีแต่พวกเขาก็เกือบพลาดท่าไปในเกมนั้นนะครับโชคดีครับมาได้ประตูตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากจูดเบลลิงแฮมครับแล้วหลังจากนั้นนะครับอังกฤษก็มาได้ประตูชัยแล้วครับจากลูกโขกของแฮร์รี่เคนนะครับก็โขกเข้าไปในเกมนั้นครับจากนั้นนะครับในเกมรอบแปดทีมสุดท้ายอังกฤษเจอกับสวิตนะครับรอบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแต่รูปเกมก็เหมือนเดิมครับเล่นก็ถือว่าไม่ได้ประทับใจแฟนบอลเลยครับสุดท้ายก็ยิงจุดโทษคมกว่าแล้วก็ชนะสวิตเซอร์แลนด์มาห้าประตูต่อสามแล้วก็ในเกมรอบสี่ทีมสุดท้ายครับก็สามารถหักปากกาเซียนครับสามารถชนะเนเธอร์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเกมที่อังกฤษเล่นได้ดีที่สุดนะครับและวันนั้นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ฟอร์มตกไปด้วยครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นอังกฤษนะครับที่เบียดเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งก็เป็นการชนะใน เก้าสิบ นาทีครั้งแรกในรอบน็อกเอาท์นะครับ จากนั้นนะครับในเกมรอบชิงชนะเลิศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเจอสเปนครับซึ่งสเปนคือของจริงครับอังกฤษสู้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับแล้วก็เป็นทางฝั่งสเปนเลยครับที่ชนะอังกฤษไปสองประตูต่อหนึ่งครับแน่นอนนะครับผลงานในการแข่งขันครั้งนี้ของอังกฤษครับเล่นไปเจ็ดนัดนะครับชนะไปสี่เสมอสองแพ้ไปหนึ่งยิงไปเพียงแค่แปดประตูนะครับจากเจ็ดเกมที่ลงเล่นแล้วก็เสียไปหกประตูนะครับ และสิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่าอังกฤษนะครับในการลงเล่นครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาพังนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่แบบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับทางแกเรธ เซาธ์เกตครับอย่างรายชื่อที่เรียนไปในช่วงต้นนะครับอังกฤษชุดนี้จริงๆควรจะเป็นอังกฤษชุดที่เกมรุกสวยงามเล่นครองบอลบุกมากกว่าคู่ต่อสู้โอกาสในการเข้าทำแต่ละเกมแต่ละเกมในการลุ้นประตูใส่คู่แข่งพวกเขาก็ควรจะมีโอกาสมากกว่า ยี่สิบ ครั้งขึ้นไปแต่สุดท้ายแกเรธ เซาธ์เกตเล่นแบบปอดแหกกล้ากล้ากลัวกลัวบางเกมที่ควรจะเล่นเกมรุกเดินหน้าเต็มที่ก็มาเล่นเกมรับบางนัดสมควรจะชนะคู่แข่งแบบสบายๆแต่พวกเขาก็เล่นแบบเน้นรัดกุมจนเกินไปด้วยเทคนิคตามสไตล์ของแกเรธ เซาธ์เกตอังกฤษมันก็ควรจะดีมากกว่านี้แต่สุดท้ายครับนั่นแหละครับก็อย่างที่เรียนไปเลยครับเล่นแบบกล้าๆกลัวๆเล่นแบบปอดแหกครับทั้งๆที่จริงๆนักเตะชุดนี้ถ้าปล่อยพวกเขาเล่นไปตามธรรมชาติของพวกเขาเล่นเกมรุกโดยธรรมชาติผมว่าอังกฤษก็ควรจะดีกว่านี้แต่สุดท้ายแกเรธ เซาธ์เกตเขาก็มั่นใจในเทคนิคของเขาและสุดท้ายก็พังในที่สุดอย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วครับ ถ้าในมุมมองส่วนตัวของผมผมก็มองว่าถ้าอังกฤษชุดนี้ยังมีกุนซือเป็นแกเรธ เซาธ์เกตครับก็เชื่อว่าก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาครับตลอดการคุมทีมของแกเรธ เซาธ์เกตจะพาอังกฤษไปได้รอบลึกโดยตลอดครับฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซียก็พาอังกฤษจบรอบสี่ทีมสุดท้าย ฟุตบอลยูโรครั้งที่ผ่านมานะครับก็เข้ารอบชิงแล้วก็ฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาตกรอบแปดทีมสุดท้ายมาถึงยูโรครั้งนี้นะครับพวกเขาก็เข้ารอบชิงอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับ เข้าแค่รอบแปดทีมแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันอยู่ดี โดยเฉพาะแท็กติกของแกเรธ เซาธ์เกตซึ่งหลายคนก็ ก็น่าจะคิดเห็นตรงกันนะครับว่าอังกฤษมันควรจะดีกว่านี้แต่อังกฤษของเซาธ์เกตเล่นได้ขี้เหร่มากครับดังนั้นถ้าอังกฤษต้องการประสบความสำเร็จนะครับในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ครับก็เชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับถ้ายังเป็นแกเรธ เซาธ์เกตอยู่ก็คงจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะปรัชญาการทำทีมของเขาก็คือ เล่นแบบเน้นรัดกุมไม่ได้เน้นเกมรุก ก็ต้องเลือกแล้วนะครับอังกฤษว่าจะเอาอย่างไรหลังจากนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับอนาคตของทีมชาติอังกฤษแต่ผมเชื่อได้เลยว่าถ้ากุนซือยังเป็นแกเรธ เซาธ์เกตอยู่อังกฤษจะไม่มีวันคว้าแชมป์อย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ball Today ไว้ด้วยนะครับ